สำหรับเข้าสวนสไตล์เราวันนี้นะครับ ก็จะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ ชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับ ซึ่ง ที่เห็นนะครับต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นต้นที่เราตัดไว้นะครับ2 ปีกว่านะครับ พอหลังจาก2 ปีผ่านไปนะครับ เขาก็จะแตกมาใหม่นะครับ แล้วก็มีกิ่งกระโดงขึ้นมานะครับ ต้นเบลอแล้ว เหมือนกับ พวกเขานะครับที่เห็นอยู่ไกลๆนู้น เขาก็จะสูงมากอย่างนี้ หลังจาก2 ปีผ่านไปนะครับ เราก็เว้นว่างจากการห่อนะครับ แล้วก็จากการคุมต้นเขานะครับ ก็ ไม่ได้ทำมา2 ปีนะครับ พอมาปีนี้นะครับ ก็ดอก เต็มต้นแล้วทุกต้นแล้ว ดอกเต็มทุกต้นเลย เราก็จำเป็นที่จะต้องตัด กิ่งกระโดงเขาออกมาอีกครั้งนะครับ ก็จะเหลือแต่กิ่งข้างๆอย่างนี้นะเราก็ ตกแต่งกิ่งก็เหลือประมาณนี้ก็ เอาแค่นี้พอไม่เอาเยอะนะครับ เพราะว่า เยอะเกินไปนะครับ สูงเกินไปก็เอาไม่ถึงนะ นี่ก็ได้แค่นี้ เดี๋ยวเรารอนะครับรอดอกเขานะครับ ให้เป็นกระเปาะ มากกว่านี้นะครับ เราก็อาจจะห่อนะครับ หรือไม่ก็ อาจจะใช้ตะข่ายคลุมนะครับ ซึ่งเราเคยทำคลิปไว้นะครับทำคลิปไว้ก็คือ ชมพู่ไม่ต้องห่อนะครับ ใช้ ตะข่ายนะครับ คลุมนะครับ คลุมทั้งหมดเลย แต่ปัญหาของเรานะครับ ตอนนี้นะครับก็คืออากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากนะครับ ดอกก็จะร่วงนะ เราได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะไม่เอาเยอะ เพราะว่าเยอะนะครับ เอาไม่ไหวนะครับทำไม่ทันนะ อย่างต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ นี่ก็2 ปีนะว่างเว้นจากการที่ไม่ได้ดูแลเลย ตัดทิ้งไว้นะครับเขาก็จะแตกกิ่ง เป็นกิ่งกระโดงขึ้นไปสูงนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะต้องมาทำกันใหม่นะครับ อันนี้ก็ ห่อไว้นะครับ ไม่ได้ลูกเดียว ก็เอาไปกินหลายหลายพวงแล้ว เอาแล้ว นี่ ถ้าไม่ห่อก็ไม่ได้กินนะนี่ หวานกรอบครับชมพู่ทับทิมจันทร์ ในส่วนของเรานะครับ แต่เราก็จะต้องทำให้เหมือน ต้นนู้นทั้งหมดนะเพราะว่าสูงเกินไปนะครับ เกินความจำเป็นนะ แต่ละปีแต่ละปีนะครับ เราก็ปล่อยทิ้งเยอะนะครับ แล้วก็เลี้ยงนกบ้างนะ นกเอี้ยงนะครับ จะ มาเต็มนะครับ เพราะว่า ลูกเขาจะดกเต็มต้นเลย ก็จะมีต้นใหญ่ๆอยู่ทางนู้นครับอีก2 ต้นนะครับ เราก็ไม่ได้ตัดนะ เดี๋ยวนกก็เต็มอีก เดี๋ยวเราจะทำในลักษณะนี้นะครับ ทุกต้นนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะมากครับ ทำไม่ทันนะ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะเราก็ไม่ ได้ ดูแลเท่าไหร่นะเราก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ เราพาไปดู ต้นที่เราจะต้องทำนะครับ ซึ่ง เขาแตกทุกต้นแล้วหลังจาก2 ปีผ่านไปนะครับเราโละหมดเลย เนี่ย ทั้งหมดเลย ออกดอกเต็มต้นทุกต้น ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ ยาก็ไม่ได้ฉีด น้ำก็ไม่ได้ลดนะครับ แต่ละปีนะครับไม่ได้ลดน้ำเลยครับเพราะว่าเขาต้นใหญ่นะครับรากเขาจะ หากินได้ไกลนะครับ รากเขาจะอย่างลึกแล้ว ไม่เคยได้รดน้ำเลยเนี่ย ตัดไป2 ปีครับแตกใหม่ใหญ่อีกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะต้องตัดอีกนี่ก็เป็นทุเรียนแล้ว กำลังงามครับ นี่ก็มาชมทุเรียน ไปพลางๆนะครับ เดินผ่านมานะ ชมทุเรียนไปก่อนนะ เป็นพ่อมิตรครับตอนนี้ ได้กินหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ครับ ต้นใหญ่มาก2 ปีนะครับเราก็ไม่ได้ดูแลนะออกดอกทุกต้นเต็มต้นหมด เสียดายครับทำไงได้ เนี่ย ดูนะครับ เต็มทุกต้นอันนี้ห่อได้แล้วครับ ก็ยังไม่ได้มีเวลามาห่อเลยเดี๋ยวต้องหาเวลามาห่อนะเนี่ย ต้องห่อไปก่อนครับเพราะว่าทำไม่ทันนะ ก็ต้องเอา ตะข่ายคุมนะครับตัดกิ่งกระโดงแล้วก็ตะข่ายคุม ดกมาก ดกทุกต้น ปล่อยทิ้งแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเยอะมากครับ นะครับ อีกหน่อยก็จะต้องเอาออกนะครับพอทุเรียนเราโตนะ ก็ต้องเอาออกนะเสียดายครับเสียดายก็ต้องตัดใจนะครับเพราะว่าเราได้ปลูก ทุเรียนมูซังคิงไว้นะครับ ทีแรกเขาไม่ต้นใหญ่ขนาดนี้นะ เนี่ยมูซังคิงก็กำลังโต ครับถ้าเขาโตกว่านี้หน่อยนะครับ เราก็จะเอา ชมพู่นะครับออก เนี่ยทุกต้นเลยครับดก ดกมาก เอาไม่ทันครับดูแลไม่ทัน ทั้งนั้นแหละนู่นนะ ลิ้นจี่ก็มีนะครับลิ้นจี่ก็ เป็นพันธุ์ดูไบนะครับพันธุ์ดูไบก็คือมีแต่ใบนะ ไม่มีลูกนะครับมีลูกปีเดียวนะครับ เป็นพันธุ์เพาะเม็ดครับจักรพรรดิ ซึ่งได้ชิมความหวานของเขานะครับปีเดียวครับออกมาปีเดียวแล้วก็ไม่ออกอีกเลยเพราะว่าปีนั้นเราบำรุงนะครับแล้วใส่ปุ๋ยมูลค้างคาวนะครับ แล้วก็ฟันกิ่ง ก็ออก หลังจากนั้นก็ไม่ออกอีกเลยเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะร้อนมาก อันนี้เราก็พากลับมา แล้วก็พากลับมานะครับ ดูชมพู่ของเราต่อนะ ซึ่งสวนของเรานะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ มะยงชิดก็เริ่มออกเยอะแล้ว อันนี้เป็นมะยงชิด ติดผลแล้วครับ รุ่น2นะครับนี่รุ่น2นี่ครับปัญหาที่เราเจอนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ก็จะเกี่ยวกับ การห่อนะครับ เมื่อการห่อนะครับ มันก็จะหลงเหลือของ ก็จะมีการหลงเหลือของเศษพลาสติกนะครับ ซึ่งเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกต้นนี้ นี่ก็เป็นต้นที่อยู่ข้างบ้านนะครับ เห็นไหมเห็นดอกไหมครับ เยอะมาก แต่ต้นนี้ยังไม่ได้ตัดต้นนะครับ ต้นเขาก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เดี๋ยวค่อยดูนะครับ ถ้า ติดลูกนะครับ จะเต็มต้นแล้วครับ แล้วก็นกเอี้ยงก็จะเต็มหมดแล้วเนี่ย สิ่งที่หลงเหลือนะครับ จากการห่อนะครับ ก็คือถุงพลาสติกนะครับ ไอ้ที่ห่อเนี่ยก็คือลูกเขา ไม่ติดนะครับ แล้วก็ลูกเน่าบ้างนะ ผลเน่าบ้างก็เหลือแต่ถุงพลาสติกนะครับ มันก็เลย เป็นขยะนะครับ เราก็หาวิธีแก้นะครับ โดยใช้ ตะข่ายนะครับ ตอนนี้เราเตรียมไว้หมดแล้ว เราก็จะตัดต้น แต่สองต้นนี้ก็คือปล่อยไว้ก่อนครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างบ้านนะ ไว้เป็นอาหารของกระรอก กับนกเอี้ยงนะ ดูดอกเขา ข้างล่างเลย ห่อไม่ทันครับ ดกมากน้ำก็ไม่ได้ลดปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ ปวดใจครับสำหรับสวนของผม คนทำก็ไม่มีครับ มีผมคนเดียวนี่แหละ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยทำงานหลายด้านมาก มันก็เลยเหนื่อย อันนี้ก็เป็น ลิ้นจี่นพหนึ่งนะครับ เอามาแทนจักรพรรดินะครับ ซึ่งจักรพรรดิออกปีเดียวครับ ก็ไม่ออกอีกเลย ถ้า นพหนึ่งออกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเสียบ ต้นเขานะครับ แต่ไม่รู้จะออกหรือเปล่าเขาบอก2 ปี ก็โอเคครับสำหรับ การตัดแต่งกิ่งชมพู่ทับทิมจันทร์ในวันนี้นะครับ เราก็ เสร็จ1ต้นนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ10กว่าต้นนะครับ ที่เราจะต้องทำใหม่นะ ตัดกิ่งกระโดงครับให้เหลือแต่กิ่งข้างๆอย่างนี้นะ ได้เท่าไหร่นะครับ ก็เอาเท่านั้นนะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการเข้าสวนของเราในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับเข้าสวนสไตล์เรานะครับได้มีคลิปดีๆนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เกี่ยวกับการเข้าสวนนะครับ เกี่ยวกับการทำอะไรก็ตามนะครับ ที่อยู่ในสวนของเรานะครับ ก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับ มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอชิม ผลนี้ก่อน หวานมาก